บางทีเวลาก็ดูช้าไป บางทีเวลาก็ดูเร็วไป นี่ก็ผ่านมากี่ปีแล้วนะ ตั้งแต่วันที่เราได้เจอพวกนาย มีคนเคยบอกว่าการเดินทางคือความทรงจำ ความทรงจำครั้งนี้มันเริ่มต้นเมื่อวันนั้น
พวกนายจะไปไหนกันอ่ะ
เราจะไปน้ำตกกัน ไปด้วยกันหรือเปล่า
ไปดิ ขอบใจนะ
ข้างหน้านะ
โอเค
นาย เรายังไม่รู้จักชื่อนายเลย นายชื่ออะไรอ่ะ
อ๋อ เราชื่อเบนซ์แล้วพวกนายอ่ะ
เราแจ็คนะ เราโยนนะ แล้วเบนซ์มาทำอะไรที่เนี่ย
อ๋อ ไม่มีอะไรหรอก
เอ้า ไปไม่ได้ โง่จริงเลยพวกมึงอ่ะ เบนเป็นไรวะ เรารู้นะว่านายเครียดอ่ะ
นี่ก็ผ่านมากี่ปีแล้วนะ ตั้งแต่วันที่เราได้เจอพวกนาย
วันเวลาที่ผ่านมา จะเร็วจะช้าไม่เคยลบเลือนไป ภาพวันที่เคยสุข ฉันรู้สึก ว่ายังมีฉันและเธอเสมอไม่ว่าดวงใจจะเจ็บช้ำ ภาพความทรงจำยังคอยย้ำให้คิดถึงเธออยู่
ขอบใจมากเว้ยเพื่อน
เจอกันด้วยเบน
จะทำสักเท่า
โชคดี ไป
ไร
แจ็ค
ให้เธอรู้ว่าใจของฉันยังจำมันเสมอไม่เคยจะลืมเลือน ก็เธอที่อยู่ในใจฉัน คืนวันเก่าๆยังคอยย้ำอยู่ในช่วงเวลา จะนานจะช้ายังยืนที่เก่า คงต่างสักเท่าไหร ไม่ลืมภาพเรายิ่งทำให้เหงาจนทนไม่ไหว
สอง
โอเคยังผมกูอะ
หนึ่ง action
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สองหนึ่ง action มึงอย่ามองมันสิ
ไอโย
หนึ่ง action
นายไปไหนกันอะ
สามสองหนึ่ง action
แหละแหละว่าอะไรกู
ไอ้นี่มันพัง
ว่าว่า
เอาอย่าง
ไอ้มันเสียแต่เบนเลยสัตว์เดี๋ยวตั้งเครื่องไว้ก่อน
สาม
ก็ไปดิขอบใจนะ
เออสามสองหนึ่ง action
เราจะไปน้ำตกกัน
ไปดิไอ้
ไอ้โย
สองหนึ่ง action
เราจะไปน้ำตกกัน ทำไม
สองหนึ่ง action
นาย เรายังไม่รู้จักชื่อนายเลย
สามแป๊บนึง สามสองหนึ่ง action
อะไรวะไอโยไอที่เบนมันไม่พูดอ่ะ
สามสองหนึ่ง action
เราโยนะ
เอ้าก็บอกจะพูด
มือก็ action
เราโยนะเราแจ็ค แล้วนายมาทำอะไรที่เนี่ยเบน
cut สามสอง ไอ้ชาเดือกไปหน่อย
เดี๋ยวรอยเท้าอยู่ข้างล่างก่อน
สามสอง หนึ่ง action
อะไรมึงเนี่ยโอ้กูทำใจ
พร้อมสามสองหนึ่ง action
ไอ้เหี้ยหินฝังเลยอะ
กูหนาวมาก
จริงเจ็บจริงครับ
เออพี่โยครับพูดอะไรหนะครับ
ขอถามข้างมึงดิ
เจ็บครับ หนาวเอ้ยหนาว
ไป ฉากไหนวะต่อไป
สอง
อุ้มเดี๋ยวเพิ่งเออ
สามไปหนึ่งสาม สองหนึ่ง action
อ๋อไม่มีอะไรหรอก มันไม่ได้ว่ะ
Action
เฮ้ยเบนซ์เป็นไรปะวะ เรารู้นะว่านายเครียดอ่ะ พอยังอะ
สามสองหนึ่ง
เอาเพิ่งเอาไป
มึงจูบปากกูเนี่ย
ขับไม่มีอะไรเนี่ย
กูกูต้องพูดไหม
ยังยังคนเดียวคนเดียวสาม สองหนึ่ง action
ขอบใจมากเลยเพื่อน ไปไปกลับบ้านดีๆ
เอาหนึ่ง action
ไม่เป็นไรเว้ยเพื่อน
ไปเจอใหม่เว้ย
โอเคโอเค
มองหนึ่ง action
เอาเพิ่งเอาใหม่กูเตรียมบทไม่ได้
ขอบเอ้ยไม่เป็นไรเพื่อน
สามสองหนึ่ง action
ไม่เป็นไรเพื่อน เจอใหม่เว้ยเบน
อันนี้มึงหนึ่ง action
ไม่เป็นไรเว้ยเพื่อน
มึงจะ สามสองหนึ่ง action
ไม่เป็นไรเว้ยเพื่อน
หนึ่ง action
ไม่เป็นไรเว้ยเพื่อน ไว้เจอกันเว้ยเบน โชคดี
เดี๋ยวไม่นั่งเก้าอี้อ่ะ